สวัสดีครับ คลิปของโอ๊ตออนไลน์นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็อ่านวันที่ 23 ธันวานะครับ อีกไม่ถึง 10 วันก็จะปีใหม่แล้วนะ ใครที่คาดหวังตัวเองไว้ว่าจะทำอะไรเริ่มหรือยังนะครับ แต่บอกเลยว่ากลุ่มโอ๊ตออนไลน์นี้สนุกสนานมากนะฮะ นี่ฮะกลุ่มนะครับ ไปดูกัน นี่นะครับ สมาชิกที่เรียนของโอ๊ตออนไลน์นะครับ ตอนนี้มี 71 คนแล้วนะฮะ ก็อยากเชิญเพื่อนๆ eBay เก่าๆนะครับ ที่เคยลงเรียนนะครับ จะหยุดทำไปเองนะฮะ หรือยังขายอยู่อยากจะ up level ตัวเองนะครับ เชิญเข้ากลุ่มฟรีนะฮะ เนี่ยมือใหม่เนี่ยเพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนก็คือเราคุยกันแล้วว่าต้องสม่ำเสมอลงทุกวันนะฮะ มีเพื่อนเนี่ยมันบิวได้ นะครับ นอกจากจะมีมาออกลงแล้วรุ่นพี่บางคนเปิด ID 2 นี่ก็มารายงานเหมือนกันนี่เปิดมา 2 เดือนแล้วขายมาได้เท่านี้แล้ว แล้วเดี๋ยวเขาจะเห็นผลกันไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีผมคุยบ้างในกลุ่มนะฮะ นี่เพื่อนคนนี้ก็ลงหลายชิ้นต่อวันแล้วก็ขายดีด้วยนะฮะ ยังไงก็มีคำถามอะไรเพื่อนๆในกลุ่มนี้แชร์กันดีมากเลยนะครับ ยังไงก็เชิญเพื่อนๆสมาชิก eBay เก่าๆงดออนไลน์นะครับ เข้ากลุ่มนะฮะ คลิปนี้นะครับเป็นเสื้อผ้า เป็นแนวเสื้อผ้านะครับ ก่อนที่เราจะสลับ อาจจะมีแนวเซเว่น แนวเสื้อผ้า แนว กำไรดีนะฮะ แนวพระเครื่องเนี่ยสลับกันไปสลับกันมานะครับ แต่ก่อนอื่นเข้าเรื่องนะครับ oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับ ถ้าเริ่มต้นนะผมแนะนำเริ่ม eBay ก่อนจับซื้อมือเปล่าก่อนไม่ต้องลงทุน ส่วน Amazon เนี่ยขายดีครับ แต่มันต้องลงทุนแล้วก็ใช้ประสบการณ์ในการขายออนไลน์ ผมไม่อยากให้มือใหม่เนี่ยเริ่ม Amazon เลย เพราะบางคนอาจจะท้อแล้วก็เลิกไปก่อนมันเยอะ เก็บประสบการณ์ eBay ก่อน เพราะ eBay ไม่ต้องลงทุนเลย หยิบของเซเว่นมาขายก็ได้ นะครับ หรืออาจจะเป็นแนวเสื้อผ้าก็ไปดีลตามแบบอาจจะไปดูแพลตินัมดูร้านครั้งร้านนี้ไว้แล้วก็ดีลเขาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เสื้อผ้ามันขายยากอะไรเงี้ย แม่ค้าเขาอาจจะรับดีลคุณก็ได้ ร้านไหนไม่รับก็ไม่ต้องสนใจ มันมีร้านรับดีลแน่นอนนะครับ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ผมก็ไปหาในเครื่องมือหา สินค้าขายดีของโอ๊ตออนไลน์นะครับ เขาสามารถขายได้ถึง 1,791 แนวนี้ผมว่าเพื่อนๆเห็นกันเยอะ ถูกไหมครับ ก็ ผมว่าในเมืองไทยต้นทุนก็ไม่น่าจะเกิน 1,000 บาทนะฮะ ถ้าไปเดินแพลตินัมนะ ถ้าไปเดินแพลตินัมนะ ไม่น่าจะเกินนะครับ หากค่าส่งอะไรพวกนี้ผมดูแล้วนะ กำไรน่าจะประมาณ แต่นิดนึงก่อนละ เวลาเราคิดค่าธรรมเนียม eBay นะครับ เราคิดไปเลย20% จริงๆมันประมาณ 18 อะไรเงี้ย แต่เราตีไปเลย 20% นะครับ ช่วงนี้ 1791 นะฮะ คูณ 0.8 นะครับ ก็จะเหลือเงินมาถึงมือเราประมาณ 1,400 เสื้อผ้าแนวนี้ผมว่าแพลตินัมไม่น่าจะ ไม่รู้นะ แต่ก็ไปเดินแหละ แต่ผมดูแล้วนะฮะ นี่หักค่าธรรมเนียมเรียบร้อย หักค่าขนส่งกำไรหลักร้อยครับ อาจจะประมาณ 300-400 นะฮะ ลองไปคำนวณดู นะฮะ เพราะว่าผ้ามันก็มีหลายเกรดถูกไหมฮะ อาจจะมีแบบถูก แต่ว่าถ้าเกิดมันดูดีราคาไม่แพงอะไรเงี้ย ลองเดินดู ให้ scope ราคาไม่เกินสักประมาณ 700-800 หรือถ้าถูกกว่านั้นได้ก็จะดีมาก นี่คือให้สูงๆเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ผมมี keyword ให้ด้วยนะ keyword แรกนะครับ นี่มีคนหาประมาณ 70,000 คนนะฮะ ในเสื้อผ้าแนวนี้ ใน keyword นี้ขายได้ประมาณ 10,000 ตัวบน eBay นะครับ แล้วก็อีก keyword หนึ่งไปวิเคราะห์มาให้ นี่แม่งสุดๆนะฮะ ใน keyword นี้ขายเสื้อผ้าแนวนี้ keyword นี้ต้องมีเลยฮะ แจก keyword ให้อีก2คำนะครับ keyword นี้มีคนหาถึง 3 ล้านคนนะครับ แล้วแนวเสื้อผ้าแนวนี้แหละใน keyword นี้ขายสูงสุดถึง 43,000 คน นะฮะ 2 keyword นี้แจกให้ด้วยนะครับ เพียงเพื่อนๆสมาชิก eBay แจ้งโค้ดมาครับ ขอเฉลยที่โค้ด A22122021K10 จัดมาอยากรวยอยากมีรายได้อยากขายดีนะครับ ลงขายอย่างสม่ำเสมอ นี่นะในกลุ่มอย่างเงี้ย มือใหม่ลงขายอย่างสม่ำเสมอก่อนนะฮะ ลงขายอย่างสม่ำเสมอเสร็จ วิเคราะห์เลือกสินค้าให้มันตรงเป้าถูกจุดปรับ keyword ให้ดีลง ผมการันตีเลยว่าภายใน 6 เดือน ยอดขายคุณเป็นแสนแน่นอน เป็นแสนแน่นอน เพราะถ้าเกิดคุณลงวันละชิ้นเนี่ย มันต้องได้100กว่าชิ้น แล้วก็ traffic อะไร eBay เขาจะเห็นใจคุณนะครับ และสินค้ามาถูกทางนะครับ เปอร์เซ็นต์ยอดขายจะดีมากๆ ขอให้คุณมาถูกทาง แล้วก็ขยันอย่างสม่ำเสมอ คือเหมือนมีคำพูดของเพื่อนคนหนึ่งอ่ะที่เขาพูดว่า เรียน 17 ปี ทำงานมา 20 ปี ไม่เท่ากับทำ eBay ปีเดียว แต่ผมไม่ได้บอกนะว่าเฮ้ยทุกคนต้องเลิกทำทุกอาชีพมาทำ eBay นะ แต่ eBay ผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่าย ไม่ยากจนเกินไปนะครับ อ่ะ ก็ จบคลิปนี้นะฮะ แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเรียนกับเราก็ติดต่อได้ที่ 0661599399 นะครับ LINE @oatonline นะครับ หรือกดเพิ่มเพื่อน หรือสแกน QR ตรงนี้ก็ได้นะครับ ทิ้งท้ายนะฮะ ถ้าเกิดเจอเราบน Facebook ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แต่ถ้าเกิดเจอเราเยอะๆๆฝันลิ้น ถ้าเกิดเจอเราบน YouTube ช่องโอ๊ตออนไลน์ยังไงก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ